สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาดูเกี่ยวกับเรื่องของการงาน และดูเกี่ยวกับเรื่องของการเงินค่ะ เราจะมาเจาะเฉพาะสองเรื่องนี้เป็นหลักเลยนะคะ ในเดือนกันยายนนี้แต่ละลัคนาราศีเรื่องงานเรื่องเงิน มีเรื่องโดดเด่นอะไรบ้าง มีข้อที่จะต้องระมัดระวังอย่างไรบ้าง เรามาเช็คกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กันยายนจนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในเรื่องของการงานและการเงินของคุณนั้นจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะ สมัยขอเริ่มที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของการงานก่อนเลยค่ะ การงานของชาวกันย์ในเดือนนี้ให้ระมัดระวังเรื่องการมีปากเสียงทะเลาะขัดแย้งกับคนรอบข้างนะคะ จริงๆแล้วงานดำเนินไปได้ด้วยดี มีเกณฑ์ในการที่จะลงทุนต่อยอดขยับขยาย มีเกณฑ์ที่จะทำอะไรเสริมทำอะไรเพิ่มในช่วงนี้ค่ะ แต่ต้องระมัดระวังการมีปากเสียงกับคนรอบข้าง เพราะดาวพระพุธซึ่งเป็นดาวเจ้าเนื้อเจ้าตัวของคุณ แล้วก็เป็นดาวตัวแทนของปากนะคะ ได้มาเจอกันกับดาวพระอังคารทั้งสองดาวนี้เนี่ยถือเป็นดาวคู่ศัตรูนั่นเองค่ะ ต้องระมัดระวังให้ดีไม่ว่าจะเป็นข่าวลือมาจากภายนอก ไม่ว่าจะเป็นการติฉินนินทาภายในองค์กร มันทำให้คุณหงุดหงิด มันทำให้คุณอารมณ์เสีย แล้วอาจจะเกิดการวีนแตก อาจจะเกิดการโมโหเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันทำให้งานเสีย งานล่ม มันอาจจะทำให้มีผลกระทบต่อเรื่องอื่นๆ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ แต่อย่างที่สมัยบอกไปว่า การงานเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่จะขยับไปข้างหน้า ทิศทางหรือแนวโน้มเนี่ยมันเริ่มมาขยับดีแล้ว เพียงแต่คุณจะต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ ควบคุมจิตใจ แล้วก็ควบคุมคำพูดของตัวเองให้ดีค่ะ ใครที่ว่างงานหรือว่าใครที่ตกงานอยู่นะคะ มีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามายื่นใบสมัครได้เลยนะ อาจจะถูกเรียกเข้าไปสัมภาษณ์ อาจจะถูกจ้างงานเกิดขึ้นได้ใน ในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีค่ะใครที่ ยังไม่ได้มีงานแบบเป็นหลักเป็นแหล่งนะคะอาจจะเป็นลักษณะของงานฟรีแลนซ์นะคะงานรับจ้างงานทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องของไอเดียเรื่องของการติดต่อเรื่องของการประชาสัมพันธ์จะส่งผลดีให้กับคุณเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์พยายามเอาตัวเองออกสื่อค่ะอย่างเช่นทำแพลตฟอร์มลงในเฟซบุ๊กหรือว่า YouTube ต่างๆพยายามโปรโมตตัวเองว่าตัวเองทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีฝีมือในการทำขนมออกมาทำขนมออกมาขายขนมได้หรือสอนทำขนมได้อะไรอย่างเงี้ยเปิดคอร์สออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามหน่อยนะช่วงนี้มันอาจจะเป็นเกณฑ์ที่ค่อนข้างเหนื่อยต้องลุยต้องสู้จริงๆแต่ว่าเกณฑ์ในเรื่องของความสำเร็จนั้นน่ะก็ค่อนข้างชัดเจนเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นใครอยู่นิ่งอยู่เฉยไม่ทำอะไรเลยรอคอยแต่โอกาสมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะชาวลัคนาราศีกันย์เป็นลัคนาราศีหนึ่งที่จะต้องลงมือทำจะต้องเอ่อเขาเรียกว่าจะต้องสู้ด้วยตัวเองเหนื่อยด้วยตัวเองพยายามด้วยตัวเองนั่นเองค่ะและสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้ว่างงานไม่ได้ตกงานมีงานทำอยู่แล้วในช่วงนี้นะคะก็อาจจะรู้สึกว่างานมันเยอะขึ้นมีงานเร่งมีงานด่วนมีงานแทรกเข้ามาไม่พอเท่านั้นค่ะยังได้กลับไปทำโปรเจกต์เก่าๆงานเก่าๆที่มันค้างคาอยู่งานเก่าที่เคยพับโปรเจกต์ไปแล้วนะคะได้ไม่ได้มีการนำของเก่าเหล่านั้นกลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งมันก็เลยทำให้รู้สึกว่างานค่อนข้างที่จะมารุมมาตุ้มงานเก่างานใหม่มันปะปนกันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงนี้เลยรู้สึกยุ่งๆนั่นเองค่ะแต่ไม่ต้องกังวลไปนะชาวกันขอให้เต็มที่กับเรื่องของงานเถอะเหนื่อยแต่คุ้มนะคะผลตอบแทนหรือว่าเออเขาเรียกว่าผลที่มันจะเกิดขึ้นภายหลังเนี่ยมันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณได้ลงทุนไปแน่นอนค่ะ ต่อมาค่ะเรามาพิจารณาที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะต้องบอกเลยว่าการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์เริ่มมีสัญญาณที่ดีเข้ามาแล้วค่ะแต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะหาเงินได้ง่ายๆไม่ใช่นะคะเพียงแต่ทิศทางแนวโน้มนะคะมันเริ่มขยับดีขึ้นสัญญาณดีๆมันเริ่มเข้ามาแล้วใครที่มีงานประจำอยู่นะคะจะแสดงให้เห็นเลยว่ามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นเริ่มชัดเจนเกี่ยวกับตำแหน่งนะคะเก้าอี้หรือว่าตำแหน่งของคุณมันไม่ได้สั่นคลอนแล้วมันมันจะมั่นคงมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะส่งผลดีในเรื่องของการเงินตามมารวมถึงมีข่าวดีในเรื่องของการได้เงินจากช่องทางพิเศษด้วยนะคะอย่างที่สมัยได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ใครที่ไม่เคยข้องเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์สามารถเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับออนไลน์ได้ตรงนี้ก็อาจจะเป็นช่องทางทำเงินใหม่ๆให้กับชาวกันหลายๆคนก็เป็นไปได้นะคะและต้องบอกเลยว่าเงินที่เป็นเงินเก่าเงินเคลมประกันเงินค้างคา นะคะ เงินที่มีลูกค้ามาวางบิลอะไรต่างๆนานานะ รวมถึงใครที่ติดหนี้ติดสินคุณอยู่ในช่วงเดือนกันยายนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้คืนด้วยค่ะ เงินที่มันคาดเคลื่อนนะคะ มีเกณฑ์เลื่อนมาแล้วเลื่อนแล้วเลื่อนอีกอะไรอย่างเงี้ย ก็มีเกณฑ์ที่จะเคลียร์ได้ในช่วงเดือนกันยายนนี้เป็นไปได้นะคะ แต่จะต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ บางทีแล้วเนี่ยการที่คุณได้เงินมามันอาจจะมาพร้อมกับเงื่อนไขหรือว่ามาพร้อมกับข้อแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างต้องเช็คให้เรียบร้อย ดูให้ละเอียดนะคะ ถ้ามีเอกสารอะไรพ่วงมาด้วยเนี่ยอ่านให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ แล้วพยายามเก็บหลักฐาน อย่าเพิ่งรีบทิ้งนะคะ บางทีเราอาจจะถ่ายรูปเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือก็ได้ ถ้าเกิดว่าเก็บเป็นเอกสารแล้วกลัวหายอะไรอย่างเงี้ยนะ หลักฐานเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ ในช่วงนี้ ทำไมถึงต้องบอกอย่างนี้ เพราะว่าเรื่องการเงินมันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะต้องระมัดระวัง อาจจะถูกหลอกถูกโกง อาจจะมีเกณฑ์เอ่อสลับสับเปลี่ยนในเรื่องของหลักฐาน หรือว่ามีคนมาโต้แย้งในเรื่องของที่มันไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่มีคดีความหรือใครที่มีปัญหาขึ้นโรงขึ้นศาลในช่วงนี้ ยิ่งต้องเก็บหลักฐานให้ดีนะคะ ใครที่จะเอาผิดกับลูกหนี้ ใครที่จะเอาผิดกับเจ้าหนี้หรืออะไรก็ตามแต่ เรื่องเกี่ยวกับการวางดอกเบี้ยไม่ตรงกัน เรื่องเกี่ยวกับหักเปอร์เซ็นต์ผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เรื่องเอกสารถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณรู้ไว้เลยว่ามันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ ในช่วงนี้ดาวพระพุธเจอคู่ศัตรูกันกับดาวพระอังคาร เรื่องยุ่งยากเกี่ยวกับเอกสารเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าดาวพระพุธนอกจากจะเป็นตัวแทนของคำพูดคำจาการเจรจาปากแล้ว ยังเป็นตัวแทนของเรื่องของเอกสารด้วยเลยอยากจะเตือนชาวลัคนาราศีกันว่าให้รอบคอบสักนิดหนึ่งนะคะอีกประการหนึ่งค่ะ การเงินของชาวลัคนาราศีกัน มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสายตา หรือการเจ็บเนื้อเอ่อเจ็บเนื้อเจ็บตัวนะคะ ปวดหลัง ปวดคอ ปวดบ่า ปวดไหล่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นโรคเกี่ยวกับเอ่อออฟฟิศซินโดรมประมาณนี้นะคะ ให้พยายามดูแลตัวเองให้ดี อาจจะได้มีการเข้าคลินิก หรือไปโรงพยาบาลพบคุณหมอนะคะ แล้วก็ทำให้เรามีค่าใช้จ่ายเหล่านี้เกิดขึ้น และเวลาได้รับยามามันต้องทานต่อเนื่อง เราก็อาจจะได้เสียเงินในหลายๆครั้ง ครั้งเดียวอาจจะไม่จบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องเงินเหล่านี้ไว้ด้วยนะ อารมณ์อีกประเด็นหนึ่งค่ะ ที่เป็นสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันจะต้องระมัดระวังบางทีพอคุณมีเหตุที่จะต้องจ่ายเงินแล้ว มันก็ทำให้คุณหัวเสียอารมณ์เสียเกิดขึ้นได้ ควบคุมอารมณ์สักนิดหนึ่งนะคะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกันทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอกับสิ่งดีๆ เฮงรวยปังกันทั่วหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ